ทุกคนว่าถ้าเราวิ่งแข่งกับ AI เราจะชนะปะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับคำแพงในช่องคำพุงอีกแล้วนะคะ เย่ก็วันนี้นะคะอย่างที่อ่านในหัวข้อคลิปเลยนะคะ วันนี้คำแพงจะมาวิ่งแข่งกับ AI ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะน้องๆ วันนี้จะมาวิ่งแข่งกับ AI จริงๆ คำถามคือเราจะไปหา AI ที่ไหนมาวิ่งแข่งกับเราก่อน เราไม่ใช่ลูกอีลอนมัสก์นะคะ ไม่ได้เป็นสุลต่าน จะไปเอา AI มาจากไหน แต่ข่าวดีคือตอนนี้มันเป็นไปได้แล้วค่ะ ในงบที่ประหยัดมากๆนะคะ ในการวิ่งแข่งกับ AI และมันก็เป็นไปได้ด้วย gadget ตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งฉันก็ใส่อยู่นะ ไม่ค่อย present เท่าไหร่ นี่ค่ะ มันเป็นไปได้ด้วย gadget ตัวนี้เลยค่ะ นี่คือ Maimo Watch นะคะ ซึ่งเป็นนาฬิกา smart watch จาก Maimo นะคะ ซึ่งเป็นแบบว่าบริษัทในเครือของ Xiaomi อะเนาะ ถามว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะว่าทำอะไรได้บ้าง <coughs> นับก้าวเดินของเราได้
วัดการนอนหลับของเราได้ วัดแคลอรี่ของเราได้ วัดปริมาณออกซิเจนในเลือดของเราได้ วัดอัตราการเต้นของหัวใจของเราได้ พยากรณ์อากาศ ควบคุมการเปิดปิดเพลง ตั้งนาฬิกาปลุก จับเวลา มีโหมดออกกำลังกาย สิบสาม โหมด ดำน้ำได้ ห้าสิบ เมตร แจ้งเตือนให้เราดื่มน้ำ แจ้งเตือนโซเชียลมีเดียของเราได้ และก็อีกมากมายนะคะ
ซึ่งแบบในจำนวนฟีเจอร์มากมายมหาศาลที่อ่านไปเมื่อกี้นะคะ สิ่งที่ได้แพงสนใจมากๆ นั่นก็คือการวิ่งแข่งกับ AI ค่ะทุกคน ซึ่งแบบเฮ้ยฟังแล้วมันน่าสนใจมากนะคะ อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญเลย อยากรู้ด้วยว่าคำแพงเนี่ยจะวิ่งชนะ AI ไหมนะคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้แข่ง แต่ว่าทุกคนคอมเมนต์บอกก่อนได้นะคะ ว่าทุกคนคิดว่าคำแพงจะชนะหรือแพ้ค่ะ มาแทงผลกันมาในคอมเมนต์เลยค่ะทุกคน แทงผลกันมาค่ะ เราจะ train ตัวเองก่อนค่ะหนึ่งวัน กินอาหารดีๆ ออกกำลังกายดีๆนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมร่างกายให้ไปแข่งสู้กับเจ้า AI ของ Maimo นะคะ ดูว่าเราจะชนะกันไหมก็วันนี้เรามาเริ่ม train กันเลยค่ะ ไปกัน แล้วก็มาเริ่ม step แรกของการ train กันเลยค่ะ และ step แรกนั้นก็คือ <laughs> การกินค่ะทุกคนโหแต่ว่าไม่ได้นะคะ การกินนี่คือแบบว่าสำคัญมากๆนะ เราไม่สามารถไปออกกำลังกายได้ทั้งๆที่หิวนะคะโอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้เราก็ไปกินข้าวมาแล้วนะคะ มีพลังงานแล้วนะทุกคน แต่ว่าต้องรออาหารย่อยแป๊บนึงนะ ระหว่างที่เรารออาหารย่อยนะคะ เราก็จะมาขอพูดถึงเจ้าน้อง Maimo Watch ตัวนี้ก่อนนะคะ คำแพงรู้สึกว่าตัวเรือนเขาสวยดีนะคะ แบบดีไซน์สวยดี ดูแบบมินิมอลนะคะ เรียบๆ แล้วก็ดูดูแพงอ่ะเออ ตัววัสดุนะคะ ก็ทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะคะ รู้สึกมันแบบว่าแข็งแรงทนทานดีนะทุกคน ไม่ใช่แบบว่าพลาสติกกองแกงกองแกงอะไรนี้นะคะ สายที่เขาให้มาค่ะ ก็เปลี่ยนสายได้ด้วยค่ะทุกคน ซึ่งในกล่องของเขานะคะ ก็จะให้มาสองสายด้วยกันเลยนะคะ ก็คือสายที่ติดมากับตัวเรือนอยู่แล้ว อย่างของคำแพงเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ นี่ดู clean clean แล้วก็อีกอันนึงค่ะ สายที่เขาแถมมาให้นะคะ ที่คำแพงได้มาเป็นสีเขียวค่ะ นี่ เรื่องหนึ่งนะคะที่สำคัญมากนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้นาฬิกาเป็นสไตล์ของตัวเองอะไรอย่างนี้ หน้าปัดของเขานะคะ ก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอหน้าปัดได้นะคะ เป็นสไตล์ที่เราอยากได้เลย ซึ่งเขาก็จะมีสไตล์มาให้ถึง ห้าสิบ กว่าแบบเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นรูปที่เราเลือกได้ด้วยนะคะ ก็คือเลือกรูปเป็นหน้าจอได้เองเลย แล้วตอนนี้เราก็คิดว่าเราพร้อมสำหรับการ train แล้วนะคะ ที่จะไปวิ่งแข่งกับ AI ในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนก็ต้องมา train อย่างหนักหน่วงแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราฟิตมากพอที่จะไปแข่งกับ AI ได้นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ไปฟิตหุ่นกันเลยฮะ ไป ขอมาวัดอัตราการเต้นของหัวใจก่อนออกกำลังกายก่อนเลยค่ะ นี่ของคำแพงนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก แล้วอะ บี พี เอ็ม นะคะ เราก็จะมาลองวัดปริมาณออกซิเจนในเลือดด้วยนะคะ นี่ก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็รอผลแป๊บหนึ่ง นี่ของเราเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเลขที่ถือว่าสุขภาพดีนะคะ หรือตัวเลขที่เป็นปกติอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ที่คนปกติทั่วๆไปควรจะมีกันนะคะ ก็อยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีนะคะ ของคำแพงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ โอเคนะคะ งั้นเรามาเริ่มออกกำลังกายกันเลยค่ะ แล้วก็จะใช้โหมดออกกำลังกายที่มากับ Maimo Watch นะคะ ก็กดไปที่โหมดออกกำลังกาย ซึ่งจริงๆเขามี สิบสาม โหมดด้วยกันนะคะ มีทั้งวิ่งวิ่งบนลู่ปั่นจักรยานที่ปิดที่เปิดว่ายน้องว่ายน้ำมีหมด แต่ว่าของเราอ่ะจะเป็นการออกแบบฟรีสไตล์นะคะ ก็กดเข้าไปค่ะ มาเริ่มกัน warm up ก่อนค่ะ แอบเขินแฮะ ออกกำลังกายให้กล้องดู นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ถ่ายตัวเองแบบออกกำลังกายจริงๆอ่ะ จะได้เห็นด้วยนะว่าที่ตัวเองออกไปน่ะสภาพมันเป็นยังไง <laughs> ระหว่างที่เราออกกำลังกายเราขอพักขายของแป๊บนึงนะคะทุกคน ทีนี้เราจะเข้ามาในแอปของ Maimo ค่ะ ชื่อว่า Maimo Fit ในแอปนี้เขาก็จะสรุปทุกอย่างเลยนะคะ มันจะ sync กับตัว Smart Watch ของเรา นอกจากอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ วัดความเครียดได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีเกี่ยวกับการนอนก็มีนะคะ ก็จะวัดไม่หมดเลยนะคะ ว่าเรานอนหลับลึกหลับตื้นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นอนหลับไปกี่ชั่วโมงนะคะ โอเคค่ะ ขอขายของแต่เพียงเท่านี้ไปต่อกับคลิปเรากันค่ะ จบแล้วแล้วก็ cool down กันค่ะทุกคน ก็ออกกำลังกายไปทั้งหมดนะคะ สิบเก้า นาที อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ อยู่ที่มาเดี๋ยวให้ดู อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ beat per minute โอ้โห จากที่แบบ เอ้ย เราเต้นหัวใจเต้นเท่าไหร่นะตอนแรก เก้าสิบ กว่าปะตอนนี้เป็นแบบ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่า ลดไป เจ็ดสิบ แคลนะคะ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเค มา cool down กันอาจจะไม่ได้แบบฟิตมากนะคะ เพราะว่าเราเหนื่อย ฟิตพอประมาณเนาะ ตามที่เราทำได้นะคะ มาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปวิ่งแข่งกับ AI แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วดูว่าเราจะแข่งกับ AI ชนะไหม ทุกคนคอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะว่าคิดว่าคำแพงอ่ะจะแพ้หรือจะชนะ AI ในการวิ่งแข่งนะคะ ต้องชนะดิคะน้องๆ ไปดูกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสวนแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารู้ความจริงกันนะคะ ว่าเราจะสามารถชนะ AI ได้ไหม ก่อนอื่นเราก็มาตั้งโหมดก่อนเลยค่ะ ตั้งเป้าหมายของเราว่า เราจะให้ AI วิ่งเร็วเท่าไหร่นะคะ แล้วเราจะแข่งเขาก็มาที่นาฬิกาเราใช่ไหมคะ ก็กดเลือกไปที่ออกกำลังกายค่ะ วิ่งกลางแจ้ง เราก็กดเข้าไปเลือกได้ค่ะ นี่นะคะมีแบบมาตรฐานนะคะ แบบมืออาชีพ แล้วก็แบบกำหนดเองได้ เรามาวิ่งแบบมาตรฐานก่อนไหม
อืม
อ่ะสมมุตินะ กดเข้าไปปุ๊บ อย่างเงี้ยค่ะ คือเรากำลังช้ากว่าเขาอยู่ หก เมตร ช้ากว่าเขาอยู่ สิบหก เมตร นี่คือ AI มันวิ่งไปเรื่อยๆเลยทุกคนเห็นปะ เราเริ่มห่างจาก
ยี่สิบเมตรยี่สิบสี่
เอไอ แล้วนะคะ ลองวิ่งกันเลยไหม
จัดไปดิ
ไปลองวิ่งจริงกันเลยค่ะ พร้อม เอาแบบมาตรฐานนะคะ ไป
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up.
ตามอยู่ ห้า เมตรค่ะ ตามอยู่ ห้า เมตร
Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums.
ตาม สิบหกเมตรแล้วอะ
Never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none.
เหนื่อย อยู่ชั่วคราว ตามอยู่ ยี่สิบ เมตร <laughs> AI โหดมาก เฮ้ย AI โหดจริง ตอนแรกนึกว่าแบบจะมาแล้วทำทรงแข่งกับมืออาชีพ เป็นไงล่ะ
Like spinning in a six four four. Cash money like five oh four. Ball like A D two four. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted
วิ่งได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เหนื่อยอะ
ก็คนเหนื่อยแหละ
สุดท้ายก็นั่งพักค่ะ เหนื่อยมาก เหนื่อยทั้งตากล้อง เหนื่อยทั้งคนวิ่ง
เหนื่อย
คือ AI มันเก่งกว่าที่เราคิดเยอะเลยเว้ย ตอนแรกนึกว่าแบบวิ่งแป๊บๆก็แซง ไม่เลย แซงยากมาก หนึ่ง สอง เริ่ม ตอนนี้ห่างกันศูนย์เมตรอยู่นะคะ ถือว่ายังแบบว่าพอๆกันอยู่ ตอนนี้ห่างสี่เมตรแล้วค่ะ แต่คำแพงยังไม่เร่งความเร็วตอนนี้เดี๋ยวมันเหนื่อย เพราะที่ผ่านมาวิ่งเร็วแล้วมันเหนื่อยมากเว้ย เจ็ดเมตรแล้วอะ มันไกลไปเรื่อยๆนะคะ เหนื่อยจริง
เหนื่อยจริง
เหนื่อยจริงไม่มีแอป ตากล้องก็เหนื่อย เราก็เหนื่อย ไม่ไหวแล้ว โห ห่าง ห่างหกเมตรตอนนี้
เฮ้ยหกเมตร
พอพอก่อนนี่พอได้นะคะทุกคน
อ๋อ
ถ้าเหนื่อยทุกคนพอได้เนี่ยหยุดชั่วคราวกดตรงนี้นะคะ เป็นการหยุดชั่วคราว ถ้าอยากเล่นต่อก็กด play ถ้าอยากแบบเลิกแล้วไม่เล่นกับมึงแล้ว ก็กดตัว X ออก แต่เราจะต่อค่ะ ฉันจะชนะแกนาง AI เอาเป็นว่าถ้าสิ้นสุดระยะทางนี้เราเริ่มต้นตรงนั้นนะคะ แล้วเราวิ่งมาวืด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 แล้วเราก็วนเป็นวงกลมนะคะอ้อมสระน้ำตรงนี้ ถ้าเราไปถึงจุดเริ่มต้นของเราเมื่อไหร่แล้วยังแซงไม่ได้ เราจะถือว่าเราแพ้ค่ะแต่จริงๆแพ้เพราะพูดมากปะ พูดไม่อยู่เลยเนี่ยหายใจไม่ทันแล้วเนี่ย
มารอบนี้เราไม่ค่อยพูดไหม
ตอนนี้ยังไม่วิ่งได้ไหมอะมันขึ้นเนินอะเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวไปไปวิ่งตอนลงเนิน
แอบปีโกงนิดนึง
เรา เฮ้ยให้เราโกงหน่อย เธอไม่มีปอด เธอไม่มีขาด้วย เธอแค่แบบวิ่งไปเรื่อยๆ เรามีปอดมีขาเราวิ่งจริง โดนแดดจริง เหนื่อยจริง มา เราอยู่ตรงปลายเนินแล้วฮะ เออเราจะลองวิ่งอีกรอบนึงดูว่าฉันจะชนะมันไหม ตอนนี้ห่างกันหกเมตรแล้วทุกคนไปแล้ว ไป เฮ้ย ห่างสองเมตร เฮ้ย ทันแล้ว ทันแล้ว <laughs> ทันแล้ว เฮ้ย อ๋อ สองเมตร เฮ้ยทุกคนตอนแรกอะเราคิดว่าแม่งชิวๆปะแบบว่าวิ่งห้านาทีแซงกูวิ่งวิ่งหยุดหยุดเนี่ยตอนนี้ เหนื่อยมาก นี่ฟิตร่างกายมาจริงปะเนี่ย ตอนนี้สงสารตากล้องมากนะคะสงสารพี่ม่วงมากๆต้องวิ่งตามเรา คือ AI มันเก่งไปอะแล้วนี่ขนาดนี่แค่มาตรฐานอะแล้วระดับมืออาชีพมันจะขนาดไหนวะเนี่ยตอนนี้ห่างกันสี่เมตรนะคะแค่ให้เธอทุกที โอ้ที่รักไม่รักมึงหรอกมาจะชนะให้ดูตอนเนี้ย พูดอย่างนี้มากี่รอบแล้ววะแพ้ทุกรอบ
เฮ้ยคนเราต้องมีความมุ่งมั่นดิ
ถ้าเราลองแบบจ็อกกิ้งช้าๆตอนแรกๆแล้วค่อยเร่งได้ปะเธอว่ามีโอกาสไหม
เฮ้ย
ก็คือตอนแรกก็ช่างมันไปเลยจะแพ้ก็แพ้แล้วพอตอนหลังค่อยๆแบบเร่งแซง
ลองดูนะ
เอามาสี่เมตร เราจะวิ่งแบบจ็อกกิ้งเฉยๆนะชิวๆ แค่จ็อกกูก็เหนื่อย
เดี๋ยวว่าจะรี speed ไง
ไอ AI แล้วนึกว่าแบบจะชนะชิวๆแล้วต้องไปแบบมือโหมดมืออาชีพอะไรเงี้ยครับน้องๆ
เฮ้ยแต่ทำเป็นเล่นไฟสนุกมากเลยนะ
สนุกแต่เหนื่อย อีกรอบไหม พร้อมยัง
มาพร้อม
ยี่สิบห้าเมตร เดินแข่งได้ไหม
นี่นะครับคนที่ออกกำลังกายแบบสายเขาเรียกว่าไงสาย muscle สายกล้ามเนื้อ
หนูไม่ไปไปไม่ไปสุดสักทางกล้ามก็ไม่มี cardio ก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยเหตุผลเดียวคืออยากใส่ชุดบิกินี่สวยๆ
<laughs> เฮ้ยถือเป็นเป้าหมายที่ดีนะ โอ้ไม่เป็นไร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 
เฮ้ยเราท้าให้ลองเลยเว้ยใครที่แบบคิดว่าเฮ้ยพี่คำแพงแม่งกระจอกว่ะอะไรเงี้ย ลองมาแข่งดู
เป็นไร
แขนแขนแขนเชื่อแข่งกันนาฬิกาต่อยกันนาฬิกาได้ปะ
ลูกค้าเรานะ
โอ๊ยชนะเลยคะชนะเลยคะ ชนะไปเลยคะ โอเคค่ะทุกคนสรุปผลกันค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเขาก็จะสรุปมาให้นะคะครั้งสุดท้ายที่เราวิ่งเนี่ยทำเวลาไป ความเร็วของเรานะคะอยู่ที่แปดสิบห้า รอบที่ดีที่สุดคือ เจ็ดสามสี่ซึ่งเวลาของ AI เนี่ยอยู่ที่หกสามศูนย์ค่ะทุกคน ก็คือเราอะเยอะกว่าเขาประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ตอนที่เราคิดคอนเทนต์วิ่งแข่งกับ AI ขึ้นมาเรามั่นใจแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าเราชนะแน่ๆ ตัดภาพมาที่ของจริง หอบเป็นหมา ไปทุกคน กลับบ้านเรากันค่ะ โหเมื่อกี้แบบเกินไปอ่ะคือไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้เว้ยอันนี้เรื่องจริงเลยถ้าใครนะคะคิดว่าตัวเองสามารถเอาชนะ AI ได้ขอท้าให้ลองเลยค่ะท้าเลยจริงๆว่าไปลองเลยค่ะกับ Maimo Watch นะคะโหมดวิ่งแข่งกับ AI นะคะรวมๆนะคะทุกคนเท่าที่ใช้นาฬิกาตัวนี้มานะคะก็ชอบนะทุกคนแบบว่าในราคาแล้วก็แพ็กเกจที่ได้มานะคะถือว่าคุ้มมากนะคะเรื่องความสวยความแบบว่ามีฟีเจอร์เยอะนะคะเหมือนกับสมาร์ทวอทช์แพงๆทั่วๆไปเลยนะแต่ว่าในราคาที่ถูกลงกว่าเยอะมากๆก็คือแบบค่อนข้างแนะนำนะคะอันนี้แนะนำจริงๆนะทุกคนถามว่าถูกและคุ้มแค่ไหนนะคะก็ตอนนี้ Maimo เขากำลังจัดโปรอยู่นะคะเฉพาะวันที่ สิบถึงสิบห้า มกราคมนี้เท่านั้นนะคะแค่ใส่โค้ดตรงนี้นะคะเดี๋ยวคำแพงขึ้นไว้ให้โค้ด Maimo หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า นะคะใส่โค้ดก็ได้รับลดไปเลยค่ะปกติเขาจะมีอยู่สองแบบนะคะก็คือแบบที่มีสายแถมมาให้แค่หนึ่งสายนะคะปกติราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะลดเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทเองอะทุกคนแล้วก็อีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะที่จะเป็นแบบของที่คำแพงได้มานะคะก็คือมีสองสายมาให้ในกล่องนะคะปกติจะราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าเราใส่โค้ดเมื่อกี้ที่คำแพงให้ไปนะคะจะเหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ รีบไปจัดกันนะคะทุกคนเพราะมันหมดเขตแค่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบห้า มกรานี้เท่านั้นนะคะแบบว่าเป็นตัว product ที่คำแพงรู้สึกว่ามันคุ้มจริงๆเว้ยทุกคนหรือถ้าใครแบบไม่มั่นใจลองหารีวิวอื่นๆได้นะคะเขามีรีวิวอีกเยอะมากเลยค่ะทุกคนใน YouTube ก็หวังว่ารีวิวของคำแพงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คำพุงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะคำแพงจะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคราวหน้านะคะจะมาทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูอีกก็อย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกัน บ๊ายบาย